แพงทั้งแผ่นดิน
ไข่หมูดาหน้ากันขึ้นราคาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
เขย่าขวดสั้นๆนิดเดียว สงครามยูเครนมันทำไฟลุกทั้งโลก
ค่ะ
สินค้าพลังงานสินค้าวัตถุดิบ ในตลาดโลกมันเกิดสถานการณ์ช็อตแล้วก็ขึ้นราคาแบบบ้าเลือด
อืม
แน่นอนที่สุดเขารบกันที่นู่นแต่
ค่ะ
มันกระเทือนมาถึงที่นี่
สะเทือนถึงบ้านเราที่นี่
กระเทือนมาถึงที่นี่
ใช่ค่ะสะเทือนหนักมาก
เอาเฉพาะหน้าก่อนนะ
ค่ะ
เอาเฉพาะหน้าก่อนนะ
ใกล้ตัวค่ะ
วัตถุดิบอาหารสัตว์
อืม
ซึ่งเป็นพื้นฐานของ สารพัดปัญหา เวลาเราพูดถึงหมูแพงไข่แพง ปลาแพงกุ้งแพง ไล่กันไปแล้วก็คือต้นทุนอาหารสัตว์มันแพง
ใช่ค่ะต้องย้อนไปดู
ถามว่าต้นทุนอาหารสัตว์มันแพงแพงจากอะไรมันแพงจากวัตถุดิบอาหารสัตว์ซึ่งต้องอาศัยการนำเข้าเป็นด้านหลัก
อืม ค่ะ
ข้างในมันไม่พอ มันแพง
อืม
ทำไมของที่นำเข้ามันแพงก็มาจากสงครามยูเครนมาจากสงครามรัสเซียนั่นแหละ
อืม
ไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะ ทำไมจึงส่งผลกระเพื่อมถึงวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์โดยเฉพาะข้าวโพดข้าวสาลีถั่วเหลือง
ค่ะ
นะ
นี่ต้นทุนทั้งนั้นเลยเพราะนำเข้า
แต่คราวนี้ ประเทศไทยมันมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่อย่างหนึ่ง ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย บ้านเราเนี่ยเมื่อพูดถึงวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง
อืม
รัฐบาลประเทศไทยมีการตั้งกำแพงสกัดกั้นการนำเข้า
ค่ะ ค่ะ
ในรูปของภาษีบ้าง
อืม
ในรูปของโควต้านำเข้าบ้าง
กำหนดเป็นสัดส่วน
และในรูปของการตั้งเงื่อนไขในการที่จะนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์จากต่างประเทศบ้าง
ค่ะ
แล้วถ้าโฟกัสกันจริงๆนะ
อืม
แล้วถ้าโฟกัสกันจริงๆนะ
ค่ะ
สามปัญหาภาษีนำเข้าโควต้านำเข้าเงื่อนไขในการขอนำเข้า นำเข้าอะไรล่ะครับ
ค่ะ
หนึ่งข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวสาลีถั่วเหลืองนี่แหละค่ะเป็นตัวแปรสำคัญ
สามตัวนี้มันเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตอาหารสัตว์
ใช่แล้วบ้านเรานั่นแหละบ้านเราต้องพึ่ง
เอาไปเลี้ยง หมูป่าหมากาไก่โอเค
ต้องใช้หมด
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ทดแทนกันไปเนี่ย 3ตัวเนี้ย
เมื่อต้นทางขึ้น มันก็ดันไปลูกระนาด
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรมว.พาณิชย์ เรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้อง 3-4 ฝ่ายฝ่ายราชการ ฝ่ายผู้นำเข้าฝ่ายผู้ผลิตอาหารสัตว์
แล้วก็เกษตรกร
ฝ่ายผู้ปลูกข้าวโพดฝ่ายผู้ปลูกถั่วเหลืองอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
ไปนั่งคุยกันปรากฏว่าไม่จบ
ไม่จบค่ะเมื่อวันที่11เมษายนคุยแล้วก็ไม่จบค่ะ
ที่น่าสนใจที่สุดนะเมื่อวันที่ 11 ระดับรองนายกระดับรัฐมนตรีว่าการ เรียกประชุมเองเชื่อไหมครับ สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์กล้าที่จะ ไม่เข้าร่วมประชุม
ไม่กล้าหรอกต้องเข้าอย่างครบ
สมาคมผู้ค้าพืชไร่ซึ่งเป็นศัตรูคู่กัดอมตะนิรันดร์การกับสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ ก็กล้าที่จะส่งแค่ตัวแทน
อืม
เข้าประชุมเป็นตัวแทนที่พูดอะไรไม่ได้
อืม
แปลว่าอะไร
ค่ะ
จุรินทร์เอาไม่อยู่สิ
ใช่แล้วสถานการณ์มันก็มาถึงขนาดนี้
ไม่รู้สิครับสถานการณ์มันก็ลากไปลากมาขณะนี้หมูขึ้นราคา ไข่ไก่ขึ้นไป2 รอบแล้วนะ
ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
แต่เขาบอกว่าไอ้ไข่ก็ดีหรือหมูก็ดีขึ้นราคามันแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง
อ้าว
ดังนั้น
ดังนั้นเราจะไปพูดคุยกับคุณมาโนช ชูทับทิมค่ะนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ค่ะสวัสดีค่ะคุณมาโนชค่ะ
สวัสดีครับคุณมโนชครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับคุณดนัยครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าไข่หรือหมูขึ้นราคามันก็แค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ฐานของปัญหาจริงๆมันมาจากเรื่องของอาหารสัตว์ใช่ไหมฮะ
ครับ อันนั้นเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญเลยครับ
ครับครับแล้วถ้าจะโฟกัสปัญหากันให้ชัดๆนะที่ถ้าจะตีวงให้ชัดๆว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่อะไรน่าจะอยู่ที่ข้าวโพดข้าวสาลีแล้วก็ถั่วเหลืองที่เราจะต้องนำเข้าเสริมจากต่างประเทศใช่ไหมฮะ
มันก็ถูกทุกตัวนะฮะ เรื่องข้าวโพดเนี่ยคือต้นอยู่ในต้นทุนอาหารสัตว์ที่สำคัญเพราะว่ามันประมาณ
ครับ
50% ของสูตรอาหารสัตว์ และข้าวสาลีที่เรานำเข้ามาทดแทนบ้างหรือกากถั่วเหลืองซึ่งมันมีภาษีติดมาด้วย
อืม
2% และ
ฮะ
อืม
ทุกตัวไม่ว่าจะ อาหารประเภทพลังงานแล้วก็โปรตีนเนี่ยก็จะขึ้นอย่างมากมายนะก่อนสงครามรัสเซียยูเครนด้วยซ้ำ
โอเค โอเค โอเค
อืม
โอเค เอาเป็นว่าในสูตรอาหารสัตว์บ้านเราเนี่ย 50% เนี่ยมันยึดโยงอยู่กับตัวข้าวโพดถูกไหม
ถูกครับ
เพราะในตัวมันเองมันมีโปรตีนอยู่ถูกไหม
ครับ
แต่คราวนี้ข้าวโพดในประเทศเราไม่พอต้องนำเข้าใช่ไหม
อืม
ครับข้าวโพดเนี่ยปกติเรา จะปลูกเองใช้เองแต่ว่ามันไม่พอกับการใช้ภายในประเทศ
ค่ะต้องนำเข้า
ก็นำเข้ามาจากเพื่อนบ้าน
อืม
เนี่ยสามประเทศที่ติดกับเราเนี่ยก็นำเข้ามา อยู่ประจำอยู่แล้วในรอบหลายปีที่ผ่านมา
โอเค ครับครับ
นะครับ
ข้าวโพดบ้านเราเนี่ยที่มันไม่พอเนี่ยมันขาดอยู่จำนวนสักกี่ตันครับกลมๆมันนะครับ
น่าจะถึงประมาณ 3-4 ล้านตันนะ
โอ้ 3-4 ล้านตัน
3-4 ล้านตัน 3-4 ล้านตันนี่เยอะนะ
ครับ เยอะครับ
เพราะแสดงว่าปลูกข้างในนี่มันไม่พอเลยจริงๆนะฮะ
ไม่พอฮะ
ก็เปิดให้การมีก็เปิดให้มีการนำเข้ามันก็จบแล้วมันมีปัญหาอะไรอ่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วการคุ้มครองเกษตรกรระดับพืชไร่เป็นนโยบายของรัฐบาลโดยส่วนตัวผมก็เห็นด้วย
ฮะ
มาตรการ ประกันรายได้ 8.50 บาท ข้าวโพดเนี่ยก็เห็นด้วยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเลยเถิดไปถึง13 บาท13 บาทกว่าแล้ว
ครับ
อืม
นโยบายดังกล่าวก็ต้องยกเว้นยกเลิก
ครับ
หรือมาทบทวนกันใหม่อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้อง การที่เรานำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์จากต่างประเทศเนี่ยเป็นการนำเข้าชั่วคราวเพื่อแก้ปัญหาของขาดของแพง
ครับ
แต่ก็ประชุมมา 5-6 รอบนี่ยังไม่คืบหน้าไปถึงไหน
ครับ
มันก็ไม่รู้ติดปัญหาอะไรโดยส่วนตัวก็ยังสงสัยงงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไม
โอเคโอเค
ระดับรัฐบาลมาแก้ปัญหาตรงนี้แก้ไม่ได้
โอเค โอเค
อืม
ขมวดปัญหากันนิดนึงถ้าพูดกันที่ข้าวโพดนะครับหนึ่งไม่พอเราต้องนำเข้า
ครับ
3-4 ล้านตันต่อปีอยู่แล้วที่ผ่านมามันก็อย่างนี้แหละ
ครับครับ ครับ
ปีนี้เป็นปีพิเศษนอกจากต้องนำเข้า 3-4 ล้านตันแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาราคานำเข้าที่พุ่งพรวดพราดเลย
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือต้องการให้ผ่อนคลายมาตรการเดิมๆที่เคยกำหนดเพื่อปกป้องชาวไร่ข้าวโพดในประเทศถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
มาตรการที่เขาปกป้องนี่เขากำหนดไว้อย่างไรครับในรูปของภาษีหรือในรูปของโควต้าหรือในรูปของเงื่อนไขอะไรครับ
ถ้ากากถั่วเหลืองนี่ก็ระบบภาษี 2%
เอาข้าวโพดก่อนข้าวโพดก่อนข้าวโพด
เอาข้าวโพดเนี่ย
อ่ะข้าวโพดเป็นไงคะอืม
ข้าวโพดเนี่ยจริงๆแล้วมันนำเข้าไม่ได้เลย
อืม
นะจะมีภาษีอยู่ประมาณ 20% แต่นี้ว่าเขายกเว้นไว้ให้ ในนอกกรอบของ WTO นะ ก็สามารถนำเข้าได้แต่ตอนนี้ว่าประเทศที่เราจะนำเข้ามาในปัจจุบันเนี่ย ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเพราะว่ามัน ทุกประเทศที่ผลิตและส่งออกก็ดูจะขาดแคลนเหมือนกันครับ
ได้ทวนนิดหนึ่งนะครับปกติเนี่ยข้าวโพด ตั้งกำแพงภาษีที่ 20% อยู่แล้วถูกไหมฮะปกติ
ครับครับครับ
แต่ที่ผ่านมายังพอมีการนำเข้าได้ก็มีการผ่อนปลนให้นำเข้าจำนวนหนึ่ง
ครับ ครับ
ภายใต้ภาระภาษีที่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ
ที่ภาระภาษี 20%
ที่ 10%
ตอนนี้ก็ขอยกเว้น
ไม่ที่ยกเว้นนะคะยกเว้นเหลือภาษีกี่เปอร์เซ็นต์คะหรือเป็นศูนย์คะ
ที่ผ่านมา
ก็เป็นศูนย์ฮะเป็นศูนย์
อ๋อเป็นศูนย์จะมีจำนวนหนึ่ง
อ๋อที่ โอเคปกติ
ครับ
20% มันไม่ไหวหรอกมันนำเข้าไม่ไหว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขามีโควต้าที่ปล่อยให้นำเข้าได้จำนวนหนึ่งในจำนวนเนี้ย ก็ศูนย์ก็ภาษีนำเข้ามัน 0% ถูกไหมฮะ
คือไม่เก็บภาษีอืม
ครับ
แต่นี้ประเด็นที่เราขอก็คือไอ้ 0% ตรงเนี้ย ไอ้ 0% ตรงเนี้ยขอเพิ่มโควต้านำเข้าหน่อยได้ไหมแต่เขาไม่ยอมใช่ไหมฮะประเด็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ก็มันมีสมาคมชาวไร่เขาก็แย้งว่าวัตถุดิบภายในประเทศของเรามีเพียงพอ
อ่า
แต่ก็ไปบอกว่าอะไรบ้างจริงๆ
เออ
อืม
เออ
ในการปรับเปลี่ยนสูตรหรือใช้สูตรอาหารทดแทนเนี่ย
เออ
บริษัทอาหารสัตว์หรือว่าเกษตรกรทั่วไปเนี่ยใช้กันอยู่แล้วแต่ใช้มากไม่ได้
เออ
อืม
เออ
มันส่งผลกระทบกับผลผลิตกับตัว
ค่ะ
เออ
สุขภาพของสัตว์นะ
เออเออ
เราใช้กันอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช้ตอนนี้มาพูดถึงในโควต้าข้าวโพดเนี่ยที
เออ อืม่
เราขอนำเข้า
อืม
ที่ว่าขาดประมาณ 3-4 ล้านตันเนี่ย
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วที่ผ่านมาในหลายปีที่ผ่านมานะก่อนที่รัฐบาลนี้จะเข้ามาเนี่ย ก็มีการนำเข้าข้าวสาลีมาทดแทนอยู่แล้ว
อืม
อืม
โดยไม่มีไอ้โควต้าการ ซื้อข้าวโพด3ส่วนแล้วก็ซื้อข้าวสาลี1ส่วน
อืม
ตอนนี้ก็ทำให้ มามีมาตรการซื้อ ข้าวโพด3ส่วนแล้วก็ข้าวสาลี1ส่วนอันนี้ยิ่งทำให้เกิดเป็นภาวะวิกฤตซ้อนวิกฤตขึ้นครับ
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วมาตรการทางแก้เราเสนอว่าควรจะต้องทำอย่างไรคะทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์นี้
ก็ เป็นยกเว้น3 ต่อ 1ให้ยกเว้น
ให้ยกเว้นไปเลยไม่ต้องใช้สูตร3
อืม
ต่อ 1หรอคะ
ครับให้ยกเว้นไปจนกระทั่งจริงๆเราตกลงโดยหลักการแล้วว่าการนำเข้ามาเนี่ย ให้ยกเว้น มาตรการ 3-1 ไปถึงวันที่31กรกฎาคม
ค่ะ
และนี่เลยมาแล้ว1เดือนแล้วคือตั้งแต่ประมาณต้นเดือน เมษานี่เลยเวลามา1เดือนแล้วยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย
อืม
ถ้ากระทรวงพาณิชย์เขาติดอะไรอ่ะ
ก็จริงๆท่านก็ไม่ได้ติดอะไรแล้วท่านก็ทำหน้าที่แต่ตอนนี้ว่ามันเป็นความเห็นไม่ตรงกันระหว่างสมาคม พืชไร่กับสมาคมอาหารสัตว์ และก็กลุ่มผู้เลี้ยง ซึ่งมีความเห็นไม่ตรงกันเพราะเราขอนำเข้าข้าวโพด 1.5 ล้านตัน
ค่ะ
ก็ปลอดจากมาตรการ 3-1 แล้วก็ลดภาษี
ค่ะ
กากถั่วเหลือง 2% คือเราพยายามจะให้ลดพันธะภาระของเกษตรกรผู้ใช้
ค่ะ
ธัญพืช
อืม
เพื่อให้ต้นทุนนั้นถูกลง
ค่ะ
คือหลักการง่ายๆนะฮะคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ครับหลักการง่ายๆที่ผมเสนอไปก็คือว่า
ครับ ครับ
เมื่อของมันขาดของมันแพงเราเอาปัญหานี้มากลางเราก็ต้องให้ของมันมีของมันขาดก็ต้องให้ของมันมีพอของมันมีราคามันก็ไม่ไปเอง นี่มันเรียกกันตามใจชอบในช่วงระยะเวลา
ครับ
2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิดสงครามยิ่งไปกันใหญ่เลย
อืม
ครับครับครับสรุปก็คือในสูตรอาหารสัตว์เนี่ยมันต้องใช้ข้าวโพดเป็นหลักแต่พอมันแพงมากๆแต่พอมันแพงมากๆทางออกก็คือถ้าฉะนั้นก็ขอนำเข้าข้าวสาลีขอนำเข้ากากถั่วเหลืองเพื่อมาผสม
ข้าวโพดเป็นหลักครับ
ในสูตรอาหารสัตว์ทดแทนข้าวโพด
รวมทั้งข้าวโพดด้วยฮะรวมทั้งข้าวโพดตัวหนึ่งตัวใดก็ได้เอาเข้ามาเพื่อ
ทดแทนข้าวโพด เอาเข้าใจเข้าใจเข้าใจทดแทนข้าวโพดนะฮะประมาณนั้น
ทดแทนการขาดแคลน
อืม
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการตั้งกำแพงในรูปภาษีนำเข้าบ้างโควต้านำเข้าบ้างเงื่อนไขการนำเข้าบ้างทั้งในส่วนของข้าวโพดข้าวสาลีและก็กากถั่วเพื่อปกป้องผู้ผลิตภายในประเทศว่างั้นเถอะ
ครับ
อืม
ครับ
แต่คราวนี้สถานการณ์โลกเนี่ยมันไม่ปกติดังนั้นมันควรจะมันทบทวนมันควรจะผ่อนคลายแต่เขาไม่ผ่อนคลาย
ถูกต้องครับควรจะทบทวน
อืม
นี่ก็คือปัญหา
นี่ก็คือปัญหาที่คุยกันแล้วก็ยังไม่จบใช่ไหมคะยังไม่มีการคลายล็อกปลดล็อกตรงนี้ที่จะผ่อนปรนใช่ไหมคะ
ครับ มันมองดูแล้วมันจะจบยากแต่วันนี้ก็น่าจะมีประชุมอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาวันนี้ประชุมเหรอฮะ
วันนี้นะคะ
ครับ
โอเค
เราก็ยังยืนยันเสนอในแนวทางตรงนี้ต่อไปอีกใช่ไหมคะ
คือทุกอย่างนะมันคุยกันได้หมดแต่คุยแล้วให้มันเป็นไปได้เป็นรูปธรรมว่าหนึ่งของขาดต้องทำให้มี
ค่ะ
สองราคาแพงทำให้ราคานั้นมันไม่แพงเกินเลยความเป็นจริงไป
อ๋อ
อืม
นะก็หลักการตรงนี้ถ้าเรามาคุยกันแบบนี้ง่ายๆแต่ไม่ใช่มาให้มา300,000แต่ตันอย่างเงี้ยข้าวโพดนำเข้าอย่างเงี้ยมันเราขอไป1.5
ทุก
ล้านให้มาแค่นี้
มันไม่พอ มันไม่พอความต้องการ
โอเค
ค่ะ
โอเค
มันเหมือนมาต่อรองกันในเวทีแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วในที่สุดไข่ขึ้นราคาหมูขึ้นราคามันก็แค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเฉยๆ
มาจากต้นทุนเนี่ยแหละ อืม
รากของปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็คือต้นทุน
ต้นทุนเป็นหลักนะต้นทุนเป็นหลัก
อาหารสัตว์
ในการเลี้ยงสัตว์นั่นแหละถูกไหมฮะ
ที่มันสูงมาก
อืม เอาละครับ
ลุ้นกันวันนี้ใช่ไหมคะ
ก็ในที่สุดกระทรวงพาณิชย์ต้องมีความกล้าหาญทางการเมืองแล้วก็ฟันธงหรือทุบโต๊ะอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะถูกไหมฮะ
ผมว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยช่วงที่ผ่านมาก็ดีนะฮะแต่ว่าเรื่องเวลาเงื่อนไขสถานการณ์เปลี่ยนทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับ
โอเคโอเคเอา
อ๋อค่ะรอดูแล้วกันละค่ะวันนี้อาจจะมีความชัดเจนแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะคุณมาโนชค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณมาโนชชูทับทิมค่ะนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่เราพูดถึงไก่ไข่แพงนะคะแต่จริงๆแล้วเราเห็นสาเหตุจริงแล้วใช่ไหมคะว่ามาจากอาหารสัตว์นั่นเอง
ก็คือปัญหาณขณะนี้นะ ปัญหาณขณะนี้นะกระทรวงพาณิชย์เขาจะเอาอยู่ไหมล่ะ
อืม
11 เมษาระดับ
ไม่จบ
รองนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะ สมาคมอาหารสัตว์ก็กล้าที่จะไม่ส่งตัวแทนเข้าประชุม
อืม
สมาคมผู้ค้าพืชไร่ซึ่งซัดอยู่กับผู้ผลิตอาหารสัตว์ก็กล้าที่จะส่งแค่ตัวแทนไม่มีอำนาจอะไร
แล้วจะคุยยังไงอ่ะ
เข้าประชุม มันจึงไม่จบ
อืม
วันนี้เขาเรียกคุยกันอีกครั้งหนึ่งเข้าใจว่าคุณจุรินทร์โยนเผือกร้อนใส่มือระดับปลัดกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ นั่นแหละ
เข้าใจว่าไม่แน่ใจวันนี้อาจเปลี่ยนใจวันนี้รองนายกอาจโดดลงมาประชุมเองก็ได้
ค่ะ ต้องรอดูค่ะ
แต่ในที่สุดนะมันต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ
มันเป็นเรื่องเชิงนโยบายแล้วล่ะเรื่องนี้